ชายคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่านอยเออร์ สยบเชียสนี่ ขยี้โอนาน่า ส่วนชายคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าชายคนเมื่อกี้อีกที จากอดีตเด็กฝึกหัดของ manchesterunited สู่เจ้าของร้านลาบชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องราวของหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบ ปี กับความฝันในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในฐานะผู้รักษาประตูสักครั้งในชีวิต พ่อใหญ่บ๊อบจะสามารถทำความฝันนี้ให้สำเร็จก่อนลงโลงหรือไม่ ไปร่วมส่งกำลังใจพร้อมๆกันครับ ส่วนความฝันของเจ้าของช่องตอนนี้มีอยู่อย่างเดียวนะครับ คือผมอยากมีคลิปที่แตะหนึ่งล้านวิวสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ยังไงใครที่สะดวกอยากจะสานฝันให้ผมเนี่ยไปกดดูคลิปบ๊อบบาร์เบอร์กันได้นะครับ ตอนนี้มัน แปดแสนกว่าวิวแล้วนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์บ๊อบบาบูนตอนแรกครับ นี่เป็นคนแรกและคนเดียวในตระกูลบ๊อบเลยนะครับที่เป็นคนไทย เรื่องราวเป็นไงมาไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังเนาะแต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเขาคือคุณพ่อของบ๊อบบาเบียนะครับผมเป็นตัวละครที่แก่ที่สุดในช่องเราแล้วนะครับผมหลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยนะทำไมบ๊อบบาเบียคนลูกใส่เบอร์สองใช่ปะก็เพราะว่ามือหนึ่งคือเขาครับบ๊อบบาบูเนี่ยแกเป็นเจ้าของร้านลาบชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เมื่อครั้งในอดีตแกมีดีกรีเป็นถึงเด็กฝึกหัดเยาวชนของ manchesterunited เลยนะครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคุยท่านเซอร์เล็กฟูกุสันเนี่ยถึงขั้นว่ากวักมือเรียกเจ้าบ๊อบบาบูนไปคุยถึงห้องทำงานเลยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเรียกไปตบใช่ปะ <laughs> แต่จริงๆเซอร์เล็กฟูกุสันเรียกไปคุยเรื่องที่จะให้บ๊อบบาบูนเนี่ยขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนปีเตอร์ชไมเคิลในยุคนั้นครับแต่ด้วยความที่ต้นตระกูลของบ๊อบเนี่ยเขาเป็นใช่ไหมล่ะตระกูลร้านลาบชื่อดังนะครับชีวิตวัยรุ่นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้เนี่ยมันต้องเลือกแหละครับผมระหว่างการเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์กับทีม manchesterunited หรือการเป็นเจ้าของร้านลาบที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าบ๊อบบาบูนเลือกอย่างที่สองนะครับวันเวลาก็ล่วงเลยไปครับผมจนลุงบ๊อบบาบูนเนี่ยไปได้เมียจีนเว้ยเออก็เลยมีลูกด้วยกันชื่อบ๊อบบาเบียที่ต้องบอกว่าได้พ่อมาเต็มๆไม่มีเชื้อแม่เลยแต่แล้ววันที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตก็มาถึงครับเมื่อเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานอินีออสแวะมาแดกลาบที่เพชรบูรณ์ครับผมก็เลยมีโอกาสได้คุยกับเจ้าบ๊อบบาบูนนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้างสมัยเป็นนักเตะนู่นนี่นั่นนะครับผมเซอร์จิมและทีมงานก็นั่งกินลาบเป็นอย่างอร่อยอร่อยแหละครับผมจนรู้สึกเอะใจว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันทำลาบอร่อยดีว่ะเราน่าจะชวนมันไปค้าแข้งที่อังกฤษนะพอทีนี้ก็คุยกันยาวเลยครับผมเซอร์จิมก็ได้มารู้แล้วครับว่าเจ้าบ๊อบบาบูนเคยเป็นเด็กฝึกหัดของแมนยูด้วยนะครับซึ่งบ๊อบบาบูนก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือนะครับตอบตกลงเซอร์จิมทันทีเพื่อบรรลุเป้าหมายอีกหนึ่งเดียวที่เหลือในชีวิตนะครับก็คือการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในฐานะผู้รักษาประตูต่อจากเลิฟยาชินครับเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าคีโมอายุแกห้าสิบจริงๆนะ <laughs> ไม่รู้ลงเล่นปุ๊บแม่งจะประกาศแขวนสตั๊ดเลยหรือเปล่าเนี่ยและด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วนะครับผมเขาอะทักษะอยู่ในระดับ advance อยู่แล้วแต่ด้วยสภาพสังขารนะเนาะมันทำให้ status หลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในช่วงโรยรานะครับแต่ค่าที่เด่นๆเนี่ยจะเป็นพวกค่ายืนตำแหน่งอะเนาะเป็น sense เป็นประสบการณ์ในการรักษาตำแหน่งเพื่อป้องกันประตูช่วงแรกเราก็ต้องไปสำรองโอนาน่าก่อนนั่นแหละครับแน่นอนว่าการจะขึ้นมายึดตัวจริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราต้องพิสูจน์ตัวเองในช่วง pre-season ให้ได้และที่สำคัญคือในสนามซ้อมต้องทำให้ดีนะครับผมในช่วงแรกก็ต้องยอมเป็นมือสองให้โอนาน่าไปก่อนนะเนาะคือในเกมภาคนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้นักฟุตบอลอาชีพที่เราสร้างเนี่ยมันเริ่มต้นแบบไหนอาจจะเริ่มเป็นดาวรุ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรืออาจจะเป็นพวกตัวเก๋าที่ comeback กลับมาช่วยทีมอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งในส่วนของลุงบ๊อบบาบูเนี่ยเป็นอย่างที่สองนะครับผมเออก็คือมาในช่วงแก่แล้วนะครับมาช่วยทีมนะแล้วก็แน่นอนครับว่ามาเพื่อสานฝันของตัวเองด้วยนะครับโอ้โห ต้องมาตามลุ้นตามให้กำลังใจกันแหละครับ เพราะว่าหลังจากจบซีรีส์นี้เนี่ยเขาจะไม่อยู่แล้วนะครับผมเราจะไม่มีโอกาสได้เจอเขาในซีรีส์ไหนๆแล้วนะครับ เพราะคอนเซปต์ของภาคนี้คือคว้าบัลลงดอร์ให้ได้ก่อนตายครับ The Athletic ก็ลงข่าวแล้วครับผม manchesterunited have confirmed that forty-nine years old academy graduate <laughs> คือผมเข้าใจด้วยว่าการคว้าบัลลงดอร์ในฐานะผู้รักษาประตูมันยากมากๆ คือมันยากกว่าตำแหน่งอื่นแบบโคตรๆเลยครับ แต่เพื่อนๆเชื่อเถอะครับ ถ้าถึงขั้นเซอร์จิมแวะมาแดกลาบถึงเพชรบูรณ์ได้ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ เพราะนอกจากเจ้าบ๊อบบาบูนที่กลับมาเซ็นสัญญากับแมนยูแล้วเนี่ย ยังมีเจ้าบ๊อบบาเบอร์ที่ยังค้าแข้งอยู่กับอาร์เซนอลด้วยนะครับผมแต่อาจจะแก่มากๆแล้ว แถมเจ้าบ๊อบบานาน่าก็ยังคงอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับผม และที่สำคัญเจ้าบ๊อบบาร์บี้ก็ยังอยู่ที่เชลซีครับเห็นแค่นี้คนดูก็น่าจะขำรอกันแล้วนะครับ เจ้าบ๊อบบาเบียตอนนี้ย้ายจากยูเว่มาเฝ้าเสาให้แมนซิตี้แล้วนะครับผมโอ้โหเดือดเดือดกันไปแล้วไม่ใช่อะไรนะเหมือนจะเจอกันเลยเนี่ยแมนยูกับแมนซิตี้ในเกม Community Shield นะครับผมคนอื่นอาจจะเรียก Community Shield หรือ Manchester Derby อะไรก็ว่าไปนะแต่สำหรับพ่อลูกคู่นี้เขาเรียกว่าเนรคุณดาร์บี้มาก่อนจะไปทำอะไรอื่นผมขอมาซอเอ้าโอ้โหเดี๋ยวนะยิงตรงๆยังเข้าอีกเหรอโอโอเค จะรอดไหมวะเนี่ยอึ๊บปั๊บโอ้อืมกูเห็นชะตากรรมแล้ว เอ้ยพอตั้งใจมันก็ได้อยู่นะครับแค่เราต้องยืนตำแหน่งให้ดีนะเออค่ายืนตำแหน่งเราสตาร์ทตั้งเท่าไหร่อ่ะตั้งเยอะใช่ไหมเออต้องใช้ความเก๋าเป็นประโยชน์ครับไอเรื่องการพุ่งกันอะไรเงี้ยเราสู้พวกวัยรุ่นไม่ได้หรอกนะอุ๊บโอเค เป็นไงยืนตำแหน่งดีมันก็พุ่งง่าย เฮ้ยผมว่าค่า speed เนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะมันมันมีผลจริงๆนะเว้ยกับการวิ่งไปปิดมุมเร็วๆเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเร็วเนี่ยกองหน้ามันมันไม่มีมุมเลยนะ ดูดิเออ ก็ยังอุตส่าห์ผ่านเนาะมาตรฐานอยู่ไหนไอเรื่องการผ่านบอลนี่ก็มองข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าบอลในยุคเทนฮากเนี่ยมันต้องบิวอัพจากผู้รักษาประตูนะครับเอาขว้างไปแม่นๆสวยจังหวะนี้ลองขว้างไปทางขวาบ้าง โอเค รอบนี้ไกลหน่อยนะครับผมเตะเบาๆเด้อลุงระวังเข่าหลุดโอเคถือว่าแม่นครับ โอ้กลางสนามเลยเหรอ ถึงไหม อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ซ้อมดีขนาดนี้มัวรออะไรกันอยู่แล้วทุกคนไปลุยเกมแรกกันเลยดีกว่าครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับผมซึ่งเอ่อเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ส่งเราลงนะครับเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมหน้าเราต้องมุ่งมั่นในสนามซ้อมให้มากกว่านี้ครับ quick sim ไปก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมโอ้โหถ้าให้กูลงนะยังไงก็ clean sheet อ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ challenge ของซีรีส์นี้ก็คือทุกครั้งที่ทีมแพ้เนี่ยลุงบ๊อบบาบูนของเราจะหน้าโทรมลงไปเรื่อยๆนะครับผมเหมือนคนใกล้ตายอ่ะแต่เมื่อไหร่ที่เขากลับมาเก็บ clean sheet ได้หน้าเขาจะกลับมาผ่องใสนะครับผมเออเผื่อไม่ทันสังเกตเดี๋ยวจะซูมหน้าให้ดูนะครับอ๋อไอ้นี่ส้นตีนอ่านี่ปกติหน้าจะเนียนผ่องใสนะครับผมหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยนะมันโทรมได้มากกว่านี้อีกเหรอกูบอกเลยว่าได้เดี๋ยวรอดูเลยนะครับมาครับหลังจากที่เราพยายามอย่างหนักในสนามซ้อมนะครับผมในที่สุดเอริกเทนฮากก็ให้โอกาสเราลงสนามแทนโอนาน่าในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะครับผม ให้คุณลงไปทำอะไรเนี่ยมาลุยครับไหนดูซิว่าเป็นยังไงแมนยูไอ้เด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้มันเล่นกันยังไงวะ ฝ่ายบวกทำเกมขึ้นมาจังหวะนี้สงสัยจะได้โชว์ไอ้เหี้ยได้โชว์เร็วกว่าที่คิดได้โชว์เร็วกว่าที่คิดอย่านะอย่าโอ้โห เซฟสุดยอดครับลูกนี้โอ้โหไม่ต้องขยับเลยครับบองทางไฟบวกครับเฮ้ยพวกมึงบุกมาหน่อยดิกูอยากเสียประตูว่ะเออบุกมาบุกมาโอ้โหมีตัวสอดไม่ล้ำนะครับดูอันยังไงมาแล้วยังไงครับ ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิเฮ้ย ชิบหายละ บังเสาแรกดีๆบังเสาแรกดีๆมันคืนหลังไปยังไงไหลมาโอ้ยโอ้ยหวาดเสียว <laughs> นี่แค่อุ่นเครื่องนะเนี่ย ชิบหาย โอ้ย ทำไมมึงปล่อยมันมายิงแสกหน้าแบบนี้ลูกนี้คือมันสุดวิสัยจริงๆครับเขายิงมาแรงอ่ะคือเราพุ่งถูกทางแล้วนะดูภาพช้าครับเนี่ยคือเซนส์เราเราเราพุ่งถูกทางแล้วแต่ว่าบอลบอลมันแรงจริงครับผมแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้โห นัดแรกก็เสียประตูแล้วนะครับบ๊อบบาบูนเฮ้ยมันต้องอย่างนี้แหละกล้าเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์เหล่าบรรดาน้องๆรุ่นใหม่ก็เข้ามาให้กำลังใจคุณลุงเลยครับ <laughs> เอ้ยสภาพเกมเรตติ้งไปสี่ครับเกมนี้ตอนลงสนามมัน start rating ให้ที่หกใช่ป่ะจบเกมเหลือสี่คิดว่าไง <laughs> คาเซมิโร่บอกมึงเอาใครมาเนี่ยเทนฮาก <laughs> เทนฮากบอกกูไม่รู้เซอร์จิมเอามาไม่ได้แล้วทุกคนเราต้องเติม sense บอลให้บ๊อบบาบูนซะหน่อยครับใส่ perk footwork ไปนะครับผมเพื่อเพิ่มทักษะในการเซฟด้วยขานะอีกอันนึงขอเป็นทักษะการดวลหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอ้โหด้วยความเก๋าของเขาแหละครับทำให้เรามี perk start ถึงสามอันเลยนะสมัยเจ้าบ๊อบบาบี้นี่ต้องปลดล็อกใหม่ตั้งแต่ช่องแรกเลยนะครับอีกอันนึงที่เหลือเนี่ยก็ใส่เป็นเรื่องของการรับมือกับลูก cross เลยแล้วกันนะครับจังหวะการชกบอลลูกกลางอากาศอะไรเงี้ยมันจะได้ชัวร์หน่อยเฮ้ยมีคนโพสต์โซเชียลว่ะเขาบอกว่าวันนี้ลุงบาบูนแม่งมีวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมคนมาคอมเมนต์ก็อีโมจิอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่กล้าด่าคนแก่ <laughs> เฮ้ยมาทุกคนตอนนี้ผมเริ่มจับทางได้แล้วมาเกมนี้เทนฮากให้ผมลงตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมบองทางไมล์ศูนย์ห้าครับด้านข้างมาแล้วครับเนเวลแบ็กยังไม่เติมแล้วปีกเติมแล้วยังไงจังหวะนี้ไม่ส่งครับอยู่ในโซนล้ำหน้าเอาแล้วกระชากเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องกันลูกโดงกันลูกโดงโอเค ออกเร็วออกเร็วออกเร็วเหมือนที่ซ้อมปั๊บ ยังไงเออหืออย่างแม่นครับเดี๋ยวนะมาง่ายจังเฮ้ย อย่าบังไว้บังไว้บังไว้กองหลังแมนยูอย่าเสียชื่อโอ้ยโอ้ย โอ้ กูกำลังจะพุ่งไปเซฟแล้วล่ะโอ้แม่งเอ้ยฉันแลบครับผม โอ้โหตายตายตายกูเลือกไม่ผิดทีมจริงๆโอ้โหคือแบบเห็นแล้วอะว่ามันวางเท้าจะยิงไปทางไหนอะ เนี่ยพุ่งไปแล้วแต่บอลไปฉลับครับเอามามาไม่ไม่นับไม่นับกล้องก็จะตามซูมแทบไม่ทันคือผมต้องเป็นคนบังคับกล้องเองด้วยนะครับผมเอาแล้วยังไงจังหวะนี้แล้วได้มงโอ้โห เรียบร้อยครับคาเซมิโร่มงประตูตีเสมอให้ทางแมนยูได้สำเร็จครับโอ้ยแบบนี้เฮ้ยไอเทนฮากออกเอามึงใครเนี่ย <laughs> หอยลุนยังไงหอยลุนหลุดเดียวแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม สองหนึ่ง ครับแมนยูพลิกขึ้นนำครับโอ้โหเขายังชั่วหน่อยโอ้ <laughs> เกมนี้นึกว่าจะจบแบบไม่สวยซะแล้วนะครับผมเฮ้ยแบบนี้ชนะแน่สบาย แป๊บนะ <laughs> ผมกดทุกอย่างเหมือนตอนซ้อมเลยนะเว้ยทำไมมันยืนเฉยวะ <laughs> มึงเซฟผ่านกระแสจิตเหรอบาบูน <laughs> โอ้โหกูจะรั่ว เทนฮากก็โวยวายแหละครับแบบเอ้ยกูขอเปลี่ยนตัวอีกคนได้ไหมเนี่ย <laughs> เออขอเอาโอนาน่าลงมาเหมือนเดิมได้ไหมแล้วก็จบเกมอุ่นเครื่องนัดที่สองครับผมโอ้โหเกมนี้หนักกว่าเกมแรกอีกไม่เป็นไรนะลุงไม่เป็นไรเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกีบกีบกีบกุหลาบอยู่แล้วนะครับ <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มลกแล้วกูอนาคตการค้าแข้งกูจะเป็นไงวะเนี่ยโอ้ยแต่เรตติ้งดีขึ้นนะบ๊อบบาบูนเนี่ยถึงค่าพลังอื่นเขาจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าค่ายืนตำแหน่งเนี่ยสตาร์ทเก้าสิบห้านะเว้ยสมกับเป็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นเรื่องการยืนตำแหน่งจริงครับ เพราะมึงเล่นยืนอย่างเดียวไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแต่ไม่เป็นไรเรามีโอกาสแก้ตัวในเกม Community Shield กับ Manchester City นะครับแล้วเกมนี้เราต้องไปเจอกับลูกชายตัวเองด้วยนะโอ้โหเดือดแน่นอนว่าแล้วก็มาลุยกันเลยครับกับศึก Community Shield ช่วงท้ายเกมนะครับผมตอนนี้เรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะบอกเลยว่ากูว่ากูโดนตีเสมอแน่ๆนะโอ้ยโอ้โหมาแล้วมาเร็วจัดครับซิตี้ออกมาทางซ้ายล้นออกไปครับมาที่โรดรีครับต่อที่เดอะบอยเดอะบอยให้มาโฟเดนฮาแลนด์โอ้ยหวาดเสียวว่ะเดี๋ยวนะรอบนี้กูจะไม่ยืนนิ่งละกูจะพยายามขยับละนะฮาแลนด์ยังไงครับ เออร์ลิงยังเบียดหาช่องโอ้โหแล้วให้สวยด้วยชิบหายแล้วยังไงอย่าอย่ายิงยัดกูนะอย่าโอ้ยขวางรอเลยกู <laughs> บาบูนก็โชว์เก๋าแล้วครับผมช่วงท้ายแบบนี้ก็ดึงช้าเลยนะมาแล้วโรดรีโรดรีต่อที่ฮาแลนด์เอ้ยมันจะจบเกมอยู่แล้วมึงยืนเกมแล้วก็ดีๆหน่อยกระโดดปัดโอ้โห แล้วทดเจ็บหนึ่งนาทีกำลังจะหมดลงแล้วนะทุกคนเฮ้ยยังไงแชมป์แรกแชมป์แรกขอแชมป์แรกก่อนเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยโอ้ยเป่าเถอะพี่เป่าเถอะครับ น่าจะเป็น play สุดท้ายของทางแมนยูฝังไหมฝังหรือเปล่าซับเซ่เปิดเซ่ยิงลูกนี้โอ้โหบาเบียก็โชว์เหมือนกันครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมที่เวมบลีย์ครับเป็นทางแมนยูที่คว้าถาดคอมมูนิตี้ชิลด์ไปในปีนี้นะครับผมต้องบอกว่าโอ้โหแชมป์นี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าปราศจากลูกเซฟสุดสวยของบ๊อบบาบูนนะครับดูครับบรรยากาศสองพ่อลูกแหมไม่มีมาทักทงทักทายกันหน่อยเหรอ <laughs> ถึงแม้ว่าจะยืนเฉยมาหลายเกมแต่อะยืนเฉยๆก็ได้แชมป์อะครับเออจะต้องไปออกแรงอะไรมากระดับรุ่นใหญ่นะครับผมโอ้โหแล้วมายืนตรงกลางด้วยนะอ่ะชูถ้วยแรกเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สโมสรครับบูโน่วู้ฮู้ <laughs> โอ้โหดูถาดทำไมมันดำขนาดนั้นวะน่ะ <laughs> เออจริงๆวันนี้ก็เล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำให้ทีมไม่เสียประตูได้แหละครับดูโอ้โหทำไมทำไมมันดำงั้นวะเออสีมันตกเหรอหรือว่าไงหรือว่ามันเป็นเอ่อของปลอมวะแบบเปิดข้างในมาเป็นช็อกโกแลตอะไรเงี้ย ตอนนี้พรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับทุกคนแต่เรายังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้เลยครับตอนนี้เจ้าว่าบาบูนมีเงินติดตัวประมาณแสนกว่าปอนด์นะครับผมขอเอาไปซื้อเทมโปลีนก่อนเลยเอาไว้ซ้อมกระโดดแล้วก็ซื้อลู่วิ่งมาเรียกความฟิตด้วยนะครับผมปิดท้ายด้วยการลงสมัครเรียนโยคะครับเพื่อที่จะยืดเส้นยืดสายหน่อยนะเท่าแล้วซึ่งไอเทมเหล่านี้มันจะช่วย boost การฝึกซ้อมนะครับผมมันจะทำให้เรามีโอกาสติดตัวจริงได้เร็วขึ้นแล้วให้กูมาซ้อมยิงฟรีคิกเนี่ยนะกูถามจริงมันมันใช่เรื่องไหมเนี่ยเอาแล้วแม่งเก่งด้วย เอา corner อีกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยลองโยนดูดิเผื่อจะมีพรสวรรค์ด้านนี้โอ้โห เอาอีกแล้วกูมายิงจุดโทษอีกแล้วกูก็รอไปดิกว่าแม่งจะเดินถึงเนี่ยโอ้โห เออโอ้โหแต่แต่มันยิงดีมากเลยนะอ่ะจบ A ครับผมมาดูกันครับว่าไอ้ของที่เราไปซื้อมาเนี่ยมันจะ boost ค่าซ้อมได้มากน้อยแค่ไหนนะ อ่ะฮะแค่นี้เหรอฮะ โอ้โหกูจะได้ลงตัวจริงกี่โมงเนี่ยมาไม่เป็นไรครับสำรองก็ลงไปก่อนอย่างน้อยก็ได้ลงนะครับผมเกมเปิดตัวนัดแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับโอ้โห บรรยากาศมันนี่สินะโรงละครแห่งความฝันการเล่นท่ามกลางแฟนบอลกว่า เจ็ดแปดหมื่นคนนี่มันอุ้ยตื่นเต้นขนาดนี้นี่เองนะยังไงคอนโอ้โหมาถึงโดน corner เลยเหรอ อ่ะมาเดมาเดมาเด รอบนี้กูไม่พลาดง่ายแน่ยังไงตรงกลางยิงแล้วติดบล็อกมาเลเซียครับมึงก็จะให้มันล่อเป้าอย่างเดียวเลยไงสกัดหน่อยบูโน่เฟรนเดสให้ไปแอนโทนีแอนโทนีเหลี่ยมซ้ายยิงไม่ถนัดให้บูโน่เคาะต่อให้ฮอยลุนคืนมาที่บูโน่ไปที่แอนโทนีเข้าซ้ายยังไม่ยิงโอ้โหไปเสียครับจังหวะนี้แล้วจะเป็นเกมสวนทางฟูแลมครับยังไงมุมขวาสุดอีโวบี้ยกข้ามมาโอเคเก็บได้ครับ และเอ้าไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วลีด ลีดให้มาด้านกว้างครับวิลสัน โอ้ยโรดิโก้โรดิโก้วนมันมาโอ้ยขอบคุณมากคาเซมิโร่ <laughs> เกือบโดนแล้วกูบูโน่เฟอร์เนเดสจังหวะนี้ยังไงครับมีพื้นที่ยิงติดบล็อกครับผม ฮอยลุนหวดโอ้โหแม่งเจียดเสาไปนิดเดียวโอ้น่าเสียดายครับแล้วเปลี่ยนกวงเลยเหรอ <laughs> อ๋อยังยังยังแรดฟอร์ดออกครับผมส่งเมสันเมาส์ลงมาคาเซมิโร่ยกไปข้างหน้าโอ้โหค่อนข้าง น้อยแหละครับตัวผู้เล่นของทางแมนยูในแดนของฟูแลมนะแล้วจะพลาดหรือเปล่าตัวนี้เอ้ามีพื้นที่เข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วตัวนี้ยังไงกดขวาเรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์จากแอนโทนีครับโอ้โห แบบนี้สามแต้มในบ้านไม่น่าจะใช่เรื่องยากเลยครับโอ้โหขอซีนหน่อย <laughs> บาบูนบอกลุงขอซีนหน่อยโอ้โห เอา สามแต้มสำคัญครับจะได้หรือเปล่าเพราะเวลายังไม่หมดนะครับผมเก็บ clean sheet ให้ได้นะเว้ยบาบูนที่สำคัญคือโอ้โหมาขนาดนี้แล้วห้ามแพ้นะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าโทรมนะครับ บอลลีกแล้วเอาหน่อย โอ้มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วเฮ้ยปัดโอเคโอ้โห เป็นเซฟที่กูภูมิใจมาก <laughs> แล้วผู้ตัดสินก็บอกจบเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับโอ้โหประเดิมสวยเว้ยเฉือนชนะฟูลแลมไปได้ หนึ่งศูนย์ แล้วที่สำคัญคือเรามีเซฟสำคัญหนึ่งลูกนะครับผมช่วยไม่ให้แมนยูเสียประตูตีเสมอนะบอลลงดอจะไปไหนไกล <laughs> เรตติ้งวันนี้ขึ้นมามากถึง ห้าจุดสาม ครับดูท่าแล้วนี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ได้ดูหลายเกมนะครับผมเพราะว่าได้ลงเกมละนิดเกมละหน่อย <laughs> มาลุยเกมกับไบรตันต่อเลยครับทุกคนเพราะว่าเราต้องพยายาม นี่แหละใช้โอกาสอันน้อยนิดที่เทนฮากให้มาเนี่ยยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ในเร็ววันนะครับผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับซีรีส์ก่อนๆนี้ป่านนี้ผมยึดตัวจริงไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหอันนี้ลำบากเลยครับดาโล โอ้โห จังหวะนี้ได้โชว์จังหวะดวลหนึ่งหนึ่งแล้วกูโอ้ ตอนซ้อมมันไม่ชิปอ่ะเออตอนซ้อมมันไม่มียิงแบบเนี้ยนี่อุตส่าห์รีบวิ่งออกมาเลยนะ โอ้โห หมาเลยครับลูกนี้ <laughs> ซอลลี่มาร์ทโอ้โหยังไงดีวะเนี่ยเอายังไงดี เอายังไงดีลึกเลยครับซอลลี่มาร์ทซอลลี่มาร์ทจะโยนหรือเปล่าโยนข้ามมาได้โมโอ้ยไม่มงครับจังหวะนี้แต่บอลยังไม่ไปไหนครับบาเลบ้าเก็บได้ออกมาซ้ายสุดที่วิซ่ามาตรงกลางแล้วเจ้าเปโด ต้องมีสมาธิครับตามองบอลไว้ทุกคนตามองบอลไว้ตามองบอลไว้มันไม่ยิงว่ะ โอ้ยปัดเออมาดูวะโอ้โหเป็นไง ไอ้สัตว์ตั้งใจก็ทำได้นี่หว่าอย่าให้กูเอาจริงแล้วก็จบเกมที่ เอเม็กซ์ Stadium ครับโอ้โหแต้มเดียวว่ะแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเริ่มเป็นเริ่มเป็นงานแล้วมาดูจังหวะเซฟสำคัญให้เห็นเป็นบุญตาอีกครั้งหนึ่งครับดูโอ้โหตัดมาแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ดีที่ยังไวครับผมไอ้ลูกโดนชิปข้ามหัวไม่ต้องดูนะลืมๆมันไป <laughs> แวะมาอัปเดตตารางคะแนนสักหน่อยนะครับตอนนี้แมนยูของเรามีสี่คะแนนนะครับผมได้สองเสียหนึ่งนะครับโอ้โหแล้วเกมหน้าเราต้องไปเจอลิเวอร์พูลด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่ไปเร็วเหมือนกันนะได้ลงเกมละนิดเกมละหน่อยนะครับผมผมว่ามันน่าจะเพราะเราแก่ด้วยแหละเวลาซ้อมแม่งขึ้นน้อยนี่ยังไม่รวมที่ต้องไปแข่งกับโอนาน่าอีกนะถือว่าไม่ง่ายแล้วครับซีรีส์นี้อย่าว่าแต่บัลลงดอร์เลยแค่จะยึดตัวจริงยังยากเลยครับตลาดซื้อขายนักเตะผมข้ามเลยแล้วกันกูไม่สนใจแล้วนะขอแค่อย่าขายกูก็พอ part นี้ผมว่าเราต้องยอมเป็นตัวเลือกอันดับสองไปก่อนนะครับผมแต่ part หน้าผมมั่นใจว่าผมจะกลับมายึดตัวจริงได้แน่ถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาไปบ้างก็ตามนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้คือกูกำลังจะคาบ้านนะเนี่ย สองศูนย์ เฮ้ยสกอร์มันไม่ได้นะห้ามจบ สามศูนย์ เด็ดขาด <laughs> ห้ามเลยนะเดี๋ยวมันจะเจ็บนะครับเอามาอีกแล้วเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนยังไงครับจังหวะนี้เอ้าแล้วทำไมมันโล่งขนาดนี้แนวรับแมนยูไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ยไล่กันหน่อยเทรนจังหวะนี้ให้มาโอ้โหสาร่าเข้าอีซ้ายด้วยกูรอเลยกูเม้มรอเลยหักมาแบบนี้โอ้โห กูถามจริงกูจะกันยังไงเนี่ย สามศูนย์ ครับเอาจนได้แล้วกูโดนซาร่ายิงด้วยนะมึงเป็นอะไรทำไมมึงจะชอบยิงกูนักฮะผมว่าแม่งอายุมีผลนะเนี่ยทุกคนเพราะเรตติ้งมันขึ้นยากมากแล้วก็ตอนซ้อมเนี่ยโอ้โหหลอดตัวจริงมันสั้นมากเลยนะ แบบนี้โอ้โหยาก ดีรสชาติใหม่ๆนะครับผมจังหวะนี้แฮนด์บอลผู้ตัดสินปล่อยได้เปรียบอ่าแล้วเป็น set piece ของทางลิเวอร์พูลครับมึงยิงมาเลยดีกว่าเทนอะมึงยิงเลยเสาแรกเนี่ยกูเปิดให้มึงยิงเลยเนี่ย เอ้า โกเมสยังไงครับคืนไปเออฟันไดนี่หว่านึกว่าเทนเวอร์คิวฟันไดให้มายังไงครับโชต้าโชต้าไม่ได้ครับจังหวะนี้แม็กควายเก็บได้เกมตรงกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห น่าจะแน่นปักเลยครับมีบ๊อบบานาน่าแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับเคียซ่าปีกตัวใหม่กระชากมามาดิมึงมาดิยิงมาเออเอา เอาเอาโอ้ยโอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้มันไม่ยิงด้วย มันโยนว่ะ แล้วซาร่ายิงลูกนี้ดีที่ได้เสาช่วยไว้ครับ เหมือนลงมาเป็นแพ้รับบาปเลยครับ น่าสงสารมากลุงบาบูน เป็นซีรีส์แรกเลยที่ part แรกแม่งออกสตาร์ทด้วยความอเนจอนาถใจขนาดนี้ โอ้โห ดูดิ ไม่มีใครคุยกับลุงเลยอ่ะ น่าสงสาร บรรยากาศในห้องแต่งตัวก็ <laughs> คาบ้านนะเนาะ จะให้ทำไงอ่ะ ถ้าเราอยากจะยึดตัวจริงนะเว้ย นอกจากเราต้องซ้อมให้ดี ชัวร์ฟอร์มการเล่นที่ดีแล้วเนี่ย ดูดิไอ้ค่า objective เนี่ยเราต้องทำให้ครบเว้ย ซึ่งถ้าเกิดเราทำครบเนี่ยโอกาสที่จะยึดตัวจริงมันก็จะเร็วขึ้น เออ เริ่มเจอทางแล้วตราบใดที่มึงให้กูลงเล่นเกมละสิบนาที สิบห้านาทีอย่างเงี้ย กูน่าจะได้ลงลงก่อนลงตัวจริงอะเอามาไว้ทุกคน อะไรก็ตามที่มันบวกค่าซ้อมค่า เอ็กซ์ พี เยอะๆเนี่ยเอามาให้หมด ผมซื้อแม่งทุกอย่างอะตอนเนี้ยอะหรือใครมีวิธีที่ทำให้ติดตัวจริงเร็วกว่านี้บอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ว่าแต่ตัวจริงเลยแม่งจะหลุดจะหลุดไปเป็นตัวเสริมแล้วเนี่ย เออโอ้ยตายตายตายมาครับอีกสักตาหนึ่งก่อนจบคลิปนะครับผมเราได้ลงนาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับรอบนี้ขอลองเลือก quest ที่มันแบบง่ายๆเลยนะเพื่อที่จะได้แต้มเยอะๆหน่อยนะครับผม match rating เนี่ยตัดทิ้งแม่งเวลาแค่นี้ผมไม่ไม่สามารถเก็บได้นะครับอันนี้เซฟให้ได้โอ้โหเดี๋ยวนะเวลาแค่นี้มันจะทำอะไรได้วะเนี่ยเอาเอาอันนี้แล้วกันหลีกเลี่ยงการโดนยิงสกอร์ตอนนี้เรานำอยู่ สองหนึ่ง ครับแต่ว่าเหมือนจะเหมือนมันจะโอ๊ย เอาแล้วเป็นฟรีคิกระยะอันตรายครับโอ้โหได้โชว์แล้วกูทางเราส่งเดลิกมาแทนมาเลเซียเลยครับเทนฮากเนี่ยก็น่าจะปิด job แล้วแหละครับผม สองหนึ่ง แต่มันจะ สองหนึ่ง หรือเปล่าต้องมาลุ้นลูกนี้ครับวิ่งมาแล้วหลอกข้ามไปแล้วไหลมายังไง โอเคไม่รู้กันครับจังหวะนี้รอดไป เฮ้ยเอาละกูเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหเตะทิ้งก่อนเตะทิ้งก่อนโอเคโอ้โหส่งแบบนี้ฆ่ากันชัดๆคอนเนอร์จังหวะนี้แล้วโอ้โห โอ้โหถ้าฝังไปได้นะสบายแล้วไม่ต้องมาเครียดแล้วเอาเดลิกจังหวะนี้สวยเลยแรดฟอร์ดยิงโอเค สามหนึ่ง ครับผมน่าจะจบเลยแหละครับเกมนี้โอ้โหเฮ้ยเรตติ้ง ห้าจุดหก แล้วเอ้ยวันนี้ถือว่าถือว่าดีนะน่าจะเยอะสุดเลยป่ะตั้งตั้งแต่เล่นมาเนี่ยแมนนิ่งมาเฮ้ยข้างหน้าตามไว้ตามไว้ข้างหน้ามันวิ่งหาช่องอยู่เนี่ยโอ้ยสมอลโบนมาแล้วมาแล้วโอ้ มาดิวะเออ มาดิ โอ้โหมึงก็ขยันส่งคืนกูเตะทิ้งเลยนะ โอ้ โอเคนี่ขนาดกูเล่นได้กูเล่นได้เกมละนิดเกมละหน่อยนะเนี่ยถ้ากูเล่นเต็มเกมนี่โอ้โหหัวใจกูวายตายห่าแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับผมโอ้แมนยูครับคว้าสามแต้มสำคัญในเกมนอกบ้านไปได้นะครับผมเรตติ้งเท่าไหร่ขอดูหน่อยน่าจะบวกไม่น้อยอยู่เฮ้ย หกจุดห้า เริ่มเริ่มมีแววแล้วเริ่มมีภาพส่งบอลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่งอยู่สองทีเฮ้ยพอเราทำ object ทำอะไรเออมันก็โอเคนะมันก็ขึ้นมาถึงจะน้อยแต่ก็เริ่มละเริ่มใกล้เริ่มใกล้ความจริงแล้วผมว่า part หน้าเราน่าจะยึดตัวจริงแทนโอนาน่าได้เพราะว่าเรามัวไปเสียเวลากับเกมอุ่นเครื่องไงที่เราแบบเออไม่ได้ไปเอาจริงเอาจังกับการซ้อมมากขนาดนั้นผมเพิ่งรู้ว่าแบบเออถ้าเราแก่แล้วมันจะขึ้นยากขนาดนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะเครียดแค่ซีรีส์นะสันตินะแล้วแบบว่าเออบ๊อบแม่งผ่อนคลายใช่ไหมกลายเป็นว่าแม่งเครียดทั้งสองซีรีส์เลยนะครับตอนนี้ทั้งน้าสันติทั้งบ๊อบบาบูเนี่ยต่างก็ต้องกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดทั้งคู่นะครับสรุปตารางคะแนนวันนี้ก็จบอันดับแปดแล้วครับผมมีเจ็ดคะแนนก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ได้ห้าเสียห้านะครับโอ้โหลองให้กูเป็นตัวจริงเด็ไม่มีหรอกมาเสียห้าประตูอะ